ที่เมืองไทยนะคะ มีแบบนี้ด้วยนะคะ มีจุดชาร์จโทรศัพท์นะคะแถมยังฟรีด้วยนะคะ
นะครับถ้ามีเจ้าหน้าที่นะครับที่ดูแลในเรื่องของประปาอยู่ภายในงานนะครับ
โอ้ ประเทศไทยมีแบบว่าการฟรีไฟแบบ
ขอให้ไปดูที่บ้านลาหูด้วยนะครับ
ในสถานที่สาธารณะแบบนี้ด้วยนะคะดีค่ะ
บ้านลาหู
ในคลิปนี้มาต่อกันจากในคลิปที่แล้วนะคะ หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ เดินเที่ยวชมนะคะ ตรงนี้โซนข้างหน้าของน้องหอมนะคะ ก็จะมีพวกเสื้อผงเสื้อผ้าหรือว่าเครื่องประดับนะคะของแต่ละชนเผ่าหรือเปล่านะคะ ก็มีขายกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูในกันนะคะ ว่ามีอะไรขายบ้างในงานนะคะ แล้วก็ข้างๆที่เราข้างหน้าที่เราจะเดินไปนี่ก็คือจะมีเวทีใหญ่อยู่ด้านหน้าของเราเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีการแสดงอะไรนะคะ มีอยู่อย่างเดียวคือเขาร้องเพลง เพลงชาวเหนืออย่างเดียวนะคะ โอเค ร้านอะไรไม่รู้เดี๋ยวเราเข้าในร้านกัน อันนี้เครื่องเล่นของเด็กนะคะ 15 บาท เหมือนเสียงเขียดร้องเลย <laughs> ซื้อจะไปให้หลานๆ แต่อันนี้คือน้องพลอยหอมซื้อแล้วนะคะ ยังไม่ได้เอาค่ะในสาวสวย สาวสวยซื้อไปให้ลูกหลานนะคะ เธอสองคนเป็นเด็กไหมเนี่ย
อันโหแล้วนะ
เฮ้ยมีอะไรขายเยอะแยะเลย
พอแล้ว
อันย้ายโหแล้วนะ
โอ้
เออ
นาฬิกา นาฬิกาสวยมาก สร้างมาด้วยไม้ โอ้ อยู่บ้านรวย บ้านเลขที่ บ้านเลขที่ โอ้ อันนี้จะเป็นป้ายทะเบียนป้ายบ้านเลขที่เขาตกแต่งไว้สวยเนาะ และตรงนี้อาจจะใส่เลขที่เนาะใช่ไหม น่าจะใช่แหละ อันนี้ไปให้หน้าบ้านแล้วก็จะใส่เลขของบ้านตรงเนี้ย คิดว่านะ สวยมากเลยอะ ตัดมาด้วยไม้ นี่ไงเลขอะซู เลขมีตรงนี้ไง ซื้อเลขไปแล้วก็ประกอบด้วยท้ายตรงนี้ไง บ้านเลขที่ สวยสวย โซนขายเครื่องประดับนะคะ เสื้อผงเสื้อผ้านะคะ แต่มันดูแล้วไม่ค่อยมีอะไรเลยเนาะ เพราะว่ามันจะมีแต่ของกินนิดๆหน่อยๆนะคะ โอ้ อันนี้น่าจะเป็นแผงเงินหรือเปล่าเนาะ น่าจะสร้างมาด้วยเงิน เปลือกหอยไข่มุก นั่นไง เปลือกหอยไข่มุกภูเก็ต ไข่มุกอันแท้หรือเปล่า น่าจะของแท้เนาะ สวยสวย เครื่องประดับ
ซื้ออะไรมั้ง
ยังไม่เคยใส่ตังหู สวยๆเลยอะสร้อยอะดูโอ้โห เป็นชุดเลยนะคะ มีทั้งต่างหูนะคะ แล้วก็สร้อย ว้าว สวยมากเลยนะคะ สวยมาก น่าจะเป็นเงิน น่าจะเป็นเงินแหละนะคะ น่าจะเป็นเงิน คิดว่านะคะ สวยมาก ขาวมากเลยอะ
เริ่มซื้อถึงคนเสื้อเนี่ย
สวยสวย อยากดูอะไร
ซื้อให้หม่ามี่ว่ะ
เสื้อไหน อยากได้ไหน
งูตั้งอยู่
เป็นปงหมอกแล้วนะ
อ๋อที่นั่น ทางต้นหนอเขาหันไปใส่ลายๆกันเนาะที่นี่เหรอ
จี้เหรอ จี้ใช่ไหม
ที่ตีแต่ว่าที่เป็นอันตั้งใจที่มีจอยๆยาวๆ ชมก่อนได้นะคะ
ได้เรื่องจ้ะ
แต่ไม่มี
ร้านเงินนะคะขายเงินขาววับเลยนะคะเงินทั้งร้านนะคะ โอ้ดูช้อนนี่สวยจังเลยอะช้อนอะ ช้อน <laughs> ช้อนเงินช้อนเงินกับช้อนทองทองนี่ไม่น่าจะใช่ของจริงมั้งเนาะ
ถ้าเรามีเส้นอยู่แล้ว สวยนะเวลา
ได้แล้วสาวสวยซื้อสร้อยให้แม่นะคะ <laughs> ถ้าแม่เห็นแม่คงดีใจนะคะ <laughs> แต่ยังไม่รู้หรอกยังไม่รู้
เดี๋ยวไปลงคลิปแม่ก็รู้แล้วแหละ
<laughs> เดี๋ยวก่อนที่คลิปนี้จะปล่อยลงไปแม่คงได้สร้อยก่อนแล้ว
ฝากพี่หอมกันคือเนาะ
<laughs> ตอนนี้นะคะก็เดินอยู่ในโซนที่ขายเสื้อผ้านะคะก็บอกเลยว่าเสื้อผ้าก็ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่า อาจจะเหมาะกับ ยังไงอะคุณรุ่นแม่ๆนิดนึงนะคะก็อาจจะไม่ค่อยชอบนะคะแต่ก็ดูไปเพราะว่าบางชุดบางเสื้อผ้าหรือบางอย่างเราก็ยังไม่เคยเห็นนะคะก็ชมไปในงานนะคะและตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปดูการแสดงนะคะการแสดงของพี่น้องชาวไทยใหญ่นะคะเพราะว่าเมื่อกี้เขาบอกเขาประกาศในงานนะคะว่าเวลา 3 ทุ่มนะคะจะเริ่มการแสดงชนเผ่าพี่น้องไทยลื้อนะคะก็เดี๋ยวไปดูว่ามีการแสดงอะไรกันบ้างนะคะ บนเวทีนะคะก็ไม่มีอะไรเลยนอกจากร้องเพลงอย่างเดียวนะคะบนเวทีเนาะก็เดี๋ยวจะไปดูทุกๆชนเผ่าดีกว่าว่าเขาแสดงอะไรกันบ้างในช่วงยามค่ำคืนนี้นั่นเองนะคะ ไปกันค่ะ บ้านอันนี้เป็นบ้านไทยยวน
อ๋อไทยยวน
เดี๋ยวเราเข้าไปเล่น เข้าไปเล่นไม้เห็นเขาเหยียบไม้เดินนะคะเดี๋ยวไปลองดู นี่ไง เดี๋ยวไปขึ้นแบบเขาดูว่า <laughs> จะเดินได้ไหม ลองดูลองดู เดี๋ยวอยากจะลองดูนะคะ <laughs> น่าจะยากอยู่นะ น่าจะยากอยู่นะ
เฮ็ดตั้งนายตั้ง
โอ้ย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 
ใส่แคบเนาะ
อยากใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้มั้ง เดี๋ยวลองดูนะคะเดี๋ยวเราลองเล่นดู ถ้าคนที่เล่นเป็นก็คือจะเดินได้นะคะบางคนที่เล่นไม่เป็นก็เดินไม่ได้นะ <laughs> เดิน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 น้องคนนี้เดินได้สบายเลยอ่ะโอ้ เอามา มาเดี๋ยวเราลองมาลองเล่นมาโอ้ยเอา โอ้ หนักนะเนี่ย หนักมากเลยอ่ ลอง เดี๋ยวไกลวะ โอ๊ย แยกปีไว้กันเดี๋ยวเบียร์ใครเหยียบก็
คือนะ
เดี๋ยว อาขาเลยอาขาเลยเอาจูนะ
ได้อยู่วะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแยกก่อนเนี่ยก่อนเดี๋ยว
นะ
เดี๋ยวจะแยก
เนี่ยคนไหน
เดี๋ยวจะแยกก่อนนี่แยกก่อนเนี่ยก่อนเนอะ
เออ ได้วะ
ยกมา
ยกขาเลย
ยกขาขึ้น ยกมาขึ้น เอาเลยลองไหมเอาเลย ยกขาขึ้น
นักนั่นเนี่ย
เออ
น้อยๆกันเลย ขี่เลยทางเก้าขี่ทุกวันเนาะ
ไม่เอาพี่นะให้ฉันนะ
ใหญ่แล้วมันเป็นยัง
ไม่เป็นไรเขายังใส่รองเท้าอยู่เลย ดินเนอร์
อ๋อยังวะ
ยกขึ้น เก่งเก่งเก่งนะคะน้องหมอคำได้ยังย้ายขาได้นะคะส่วนน้องหอมจะยกขาอย่างเดียวยังยกไม่ขึ้นเลยนะคะ สุดยอด ตอนนี้เดี๋ยวพี่พลจะลองเล่นดูนะคะรอดูว่าจะเดินได้ไหม เพราะว่าครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะที่มาลองเล่นอะไรแบบนี้นะคะ ยังไม่เคยนะคะ ลองดูลองดู รอดูว่าจะเดินได้ไหม โอ๊ยโอ๊ย สาวสวยของเราก็จะลองอีกแล้วนะ โอ้ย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  เอาละสาวสวยลองอีกรอบนึง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดินได้สบายเลยอ่ะโอ้ย ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปในบ้านพี่น้องไทยลื้อนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปฟ้อนรำกับพี่น้องไทยลื้อนั่นเองมา มามามาสาวสวย มาเลยมา
น้องสาวสังมางามแต่น้อง
มา เดี๋ยวไปฟ้อนรำกับพี่น้องชาวไทยลื้อนะคะ
สองน้องเหมือนนางฟ้า
มาแล้ว มา
งามเลิศประเสริฐเหลือคนแก้วของนามอนสังมาตก
มามามา มา มาเลย มา
น้องสาวนั้นมีคือสังกาที่ใครมาหูจักกับน้อง ขอบอกสักสองสามกำอย่าแปลงใจดำเศร้ากันนะน้อง
โอ้ มาเลย
ปีน้องเสียแล้ว น้องแก้วก็คือใจของ คือว่ายังมีไผปอง
โอ้
ของใจของน้องไว้แล้ว น้องแก้วก็คือบอกสักคำ ถ้าใจน้องบ่มีไผปอง มาปองเอา
หม
เพราะว่า
อฟ้อนเราไม่เป็น
หากอันเดียว
ต้องแดนอย่างเดียวฟ้อนไม่เป็น โอเคไปเดี๋ยวไปที่บ้านชนเผ่าอื่นดีกว่าไป ตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราออกจากที่บ้านพี่น้องชาวไทยลื้อเสร็จแล้วก็มากันที่พี่น้องชาวเมียนมานั่นเองนะคะ บ้านพี่น้องชาวเมียนมาก็คือจะมีการฟ้อนรำลิเกของชาวเมียนมานะคะนี่ มีแสดงลิเกนะคะลิเกเมียนมา นี่คือลิเกชาวเมียนมานะคะ ก็มีจัดแสดงในงาน ชนเผ่าชาวเมียนมาใน10ชาติพันธุ์ด้วยนะคะ โอ้การแต่งกายของผู้ชายกับผู้หญิงจะแตกต่างกันไปนะคะ โอ้โหกระโดดอย่างนุ ดูเหงื่อพี่เขาไหลเต็มเลยนะคะ ทั้งสองคนเลย เสร็จแล้วการแสดงเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้นะคะหลังจากออกที่บ้านพี่น้องชาวเมียนมาเสร็จก็เดี๋ยวจะไปบ้านพี่น้องชาวกะชินต่อนั่นเองนะคะ จะไปดูการแสดงของพี่น้องชาวกะชินนะคะเขาก็มีการฟ้อนรำหรือการวัฒนธรรมของเขาให้คนที่มาในงานได้ชมกันด้วยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวน้องหอมจะพาพี่ทุกคนไปดูการฟ้อนรำของพี่น้องชาวกะชินกันด้วยนะคะ ตามมาค่ะ นี่อันนี้คือเป็นการฟ้อนรำของพี่น้องชาวกะฉินนั่นเองนะคะ เสื้อผ้านะคะ ผู้หญิงและผู้ชายนะคะ ก็จะดูแตกต่างกันไปนะคะ ผู้ชายก็คือจะใส่เสื้อสีขาว สีดำก็มีนะคะ และผู้หญิงก็คือ ยังไงอะสวยอีกอย่างหนึ่งนะคะน้องหอมบอกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ ก็ต้องดูเอาเองนะคะ อันนี้เป็นวัฒนธรรมหรือว่าประเพณีการฟ้อนรำของพี่น้องชาวกะฉินนะคะ โอ้ นี่นะคะก็เป็นประเพณีของพี่น้องแต่ละชนเผ่านะคะ ถ้าน้องหอมไม่มานอนที่แม่สายนะคะ ก็อาจจะไม่ได้เห็นการประเพณีที่เขาฟ้อนรำหรือว่าการตกแต่งกันอย่างนี้นะคะ จากในรอบที่แล้วนี่น้องหอมพาน้องๆมาเรามาเป็นช่วงกลางวันนะคะ ก็อาจจะได้ไม่ได้เห็นงานอะไรแบบนี้นะคะ แต่วันนี้โชคดีมากที่มาในวันนี้นะคะ น้องหอมไม่เจ็บท้องและแถมยังได้เห็นการแสดงโชว์อีกต่างๆ อีกมากมายเลยนะคะโอเคนะตอนนี้เดี๋ยวดูแต่ละชนเผ่านิดๆหน่อยๆนะคะ ตอนนี้เราดูจากพี่น้องชาวกะชินจบแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูชนเผ่าอื่นว่าเขามีการแสดงอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูชนเผ่าอื่นกันบ้างนะคะ พี่พิทูลมาตามน้องหอมมาเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ ชาติพันธุ์นะคะ พี่น้องไตยานะคะ พี่น้องไตยานะคะอันนี้เป็นอาจจะไม่มีการแสดงอะไรนะคะ แต่ว่ามีพี่ๆเขาใส่ชุด โชว์นะคะ สวยมากเลยนะคะ ขอถ่ายรูปกับชุดหน่อยได้ไหมคะ สวยมากเลยนะคะ อันนี้ขอร่วมได้ไหมคะ
อันนี้เผาจีนยูนานค่ะ
อ๋อไม่ใช่ไตยาเหรอคะจีนยูนาน
ไม่ใช่ค่ะจีนยูนานค่ะ
อ๋อแล้วไตยาเป็นไหนคะ
ใหญ่อยู่ข้างในค่ะพอดีมาเดินเดินเที่ยวเฉยๆค่ะ
อ๋อ อ๋อมาเดินเที่ยวเฉยๆใช่ไหมคะ
ยูนานอยู่ตรงข้างหน้านู้นค่ะ
จีนยูนานมีการแสดงอะไรไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะแสดงเสร็จแล้วค่ะแสดงเรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาอดดูเลย
ต้องมาประมาณ7 โมงกว่า
<laughs> อ๋อค่ะเริ่มต้นตั้งแต่7 โมงกว่าใช่ไหมคะ
เล่นถึง 9 โมงกว่าก็เลยหยุด
อ๋อ อ๋ออดดูเลย <laughs> 2 ชั่วโมงเองเหรอคะ
2 ชั่วโมง
<laughs> โอเคขอบคุณค่ะ
ถ้าอยากดูก็พรุ่งนี้ก็มาดูนะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> อันนี้ก็คือชิดจีนยูนานเหมือนกันใช่ไหมอ๋อ ไม่เหมือนกันนะคะ
ใช่ไม่เหมือนกัน
แตกต่างกันไป
เรามีเสื้อ
อืม
ใส่คนละแบบใส่คนละอย่าง
ลายเผ่า
อ๋อ ค่ะ มีหลายอย่างหลายสีด้วยใช่ไหมคะ อ๋อ สวยจังเลย
มีหลายอย่างหลายกลุ่มหลายเผ่าพันธุ์
ลายยูนานแต่ว่าเรามีหลายเผ่าไง
อ๋อ
10 กว่าเผ่า
จีนยูนานเนี่ยนะคะ มี10 กว่าเผ่าด้วย
ใช่มี จีนยูนานจริงๆมี57 50 กว่าเผ่านะ
โอ้ เยอะเหมือนกันเนี่ย
เรามาแค่ส่วนเดียวเองค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ได้ใส่ชุดสวยๆเลยนะคะ อันนี้คือเป็นพี่น้องกลุ่มชาวจีนยูนานนะคะ แต่ว่าการแสดงของพี่ๆเขานั้น จบสิ้นไปแล้วนะคะ พี่เขาบอกว่าเขาเริ่มการแสดงกันตั้งแต่1 ทุ่มขึ้นไปนะคะ แต่ตอนนี้เรามา เดินกว่าจะมาถึงตรงนี้นะคะ ก็ใช้เวลาตอนนี้จะเป็น4 ทุ่มแล้วนะคะ ก็การแสดงบางชนเผ่าหรือบางชาติพันธุ์ก็จบไปที่เรียบร้อยนะคะ ก็เนี่ยที่เราเดินผ่านมาพี่น้องชาวลาหูก็ไม่มีการแสดงแล้วนะคะพี่ทุกคนเนาะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้านะคะ ถ้ามีการแสดงอะไรก็เดี๋ยวน้องหอมเองจะถ่ายให้พี่ทุกคนได้ชมกันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้ากันต่อนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าจะมีการแสดง ชาติพันธุ์อะไรบ้างนะคะไปค่ะ ตอนนี้นะคะน้องหอมหลังจากที่เดินวนไปนะคะ ตอนนี้ก็ได้มาเห็น กับพี่น้องชาวไทยใหญ่นะคะ เดี๋ยวตอนนี้จะพาพี่ทุกคนนะคะ เราไปฟ้อนรำกับพี่น้องชาวไทยใหญ่ที่กำลังฟ้อนรำวงกันอยู่นะคะ ไปเดี๋ยวเราไปรำวงกันนะคะ มา รำวงกันรำวงกับพี่น้องชาวไทยใหญ่นะ เอาไปไปเดี๋ยว สักครั้งหนึ่ง สักครั้งหนึ่งในชีวิตต้องลองไม่ลองไม่รู้ต้องลอง โอเคนะมึง มา เดี๋ยวยากับจะพูดแล้วป่ะ
นี่ลุงในหมอกาแก
พอแล้ว อันนี้การตีกลองตีมองของพี่น้องชาวไทยใหญ่นะคะนี่เป็นคนไทยใหญ่ต้องมีกันทุกที่นะคะ ที่ไหนที่มีไทยใหญ่ต้องมีกลองมีมองแล้วก็มีฉิ่งนะคะ งานตีฉิ่งแบบนี้ คนไทยใหญ่เท่านั้นที่ตีเป็น ตอนนี้นะคะก็หลังจากที่เดินแล้วนะคะ ก็ไม่มีชนเผ่าหรือว่าชาติพันธุ์ไหนที่เขาแสดงกันแล้วนะคะ เพราะว่าน้องหอมเองลองถามพี่ๆเขานะคะเขาบอกว่าเริ่มการแสดงตั้งแต่1 ทุ่มไปแล้วนะคะ ก็ตอนนี้การแสดงบาง ชาติพันธุ์เขาก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้อย่างที่น้องหอมอยู่เองที่บ้านของพี่น้องชาวลาวนะคะเนี่ยก็ไม่มีการแสดงนะคะ เพราะว่าการแสดงของเขาก็จบสิ้นไปแล้วนั่นเองนะคะ นี่ จบสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเราอยากเห็นการแสดงเยอะๆนะคะ เราต้องมาเช้าๆกว่านี้หน่อยนะคะ ที่จริงอ่ะ <laughs> เราก็มาเช้าอยู่แต่ว่าเรามัวแต่ไปเดินหากินของกินอยู่นะคะ เพราะว่าหิวเนาะก็ระหว่างในที่เราใช้เวลาในการไปซื้อของกินและนั่งกินก็ใช้เวลานานพอสมควรนะคะ แล้วก็พอเรากินเสร็จก็มาเดินมานะคะ ก็การแสดงบางชาติพันธุ์เขาก็จบสิ้นไปแล้วอะไรอย่างนี้เราก็เลยอาจจะไม่ได้เห็นแล้วนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะก็งานอาจจะหมดแล้วแหละ เพราะว่า
ท่อประปาที่บ้านลาหูแตกอีกแล้วนะครับ
บางชาติพันธุ์นะคะหรือว่าเขาก็เริ่มเก็บของเริ่มเก็บอะไรกันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 ทุ่มกว่าแล้วนะคะเขาก็น่าจะ
ก๊อกน้ำตรงห้องน้ำผู้หญิง
ใกล้จะปิดกันแล้วแหละนะคะพี่ทุกคนไปตอนนี้เดี๋ยวเราเดินออกกันเนาะ
ตรงหลังเวทีใหญ่ ตรงข้างๆบ้านไทยลื้อด้วยนะครับก๊อกน้ำข้างบ้านไทยลื้อนะครับ
ไป ตอนนี้นะคะหลังจากที่เราเดินมานะพี่ทุกคนนี่น้องหอมเห็นอะไร ที่เมืองไทยนะคะ มีแบบนี้ด้วยนะคะ มีจุดชาร์จโทรศัพท์นะคะแถมยังฟรีด้วยนะคะ
นะครับถ้า มีเจ้าหน้าที่นะครับที่ดูแลในเรื่องของประปาอยู่ภายในงานนะครับ
โอ้ ประเทศไทยมีแบบว่าการฟรีไฟแบบ
ขอให้ไปดูที่บ้านลาหูด้วยนะครับ
ในสถานที่สาธารณะแบบนี้ด้วยนะคะ
บ้านลาหูแล้วก็
โอ้มีเสาไฟมีอะไรมาตั้งเรียบร้อยนะคะคนที่แบบว่ามาเที่ยวชมในงานนะคะ
ห้องน้ำผู้หญิงนะครับข้างๆบ้านไทยลื้อนะครับ
ถ้าแบตหมดก็สามารถชาร์จได้เลยนะคะ น้องหอมเพิ่งรู้นะคะว่าที่ไทยมีแบบนี้ด้วยนะคะ
ขอให้ทุกท่านนะครับเดินทางกลับนะครับโดยสวัสดิภาพนะครับขับรถ
สามารถชาร์จได้ฟรีด้วยนะคะ
นะครับก็ขอให้
แล้วก็เมื่อกี้แอบไปดูมานะคะสายก็คือมีทุกสายทุกรุ่นเลยนะคะ
ใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ
โทรศัพท์มือถือก็สามารถไปเสียบได้ทุกรุ่นเลยจริง ๆนะคะ บอกเลยว่าสุดยอดนะคะ <laughs> โอเคมานะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราเดินออกกันไปข้างหน้านะคะ นี่คนข้างหลังก็คือเดินแห่กลับบ้านกันทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ในงานก็ใกล้จะจบแล้วนั่นเองนะคะ คนก็กลับบ้านกันแล้วนะคะ
โอเคครับช่างยังอยู่นะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันนะคะ
ทางช่าง
เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเดินกลับที่พักกันแล้วนะคะ
นะครับไป ดูซ่อมให้นะครับสำหรับ
เพราะว่าจากที่พักน้องหอมอยู่กับที่สถานที่ที่เรามาเที่ยวนะคะ
ก๊อกน้ำนะครับ
ก็ไม่ได้ห่างกันมากนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินกลับโรงแรมกันนะคะ และส่วนน้องๆก็เดินไปข้างหน้าแล้วนะคะ ไม่รอเลย เพราะว่าพี่หอมมัวแต่ถ่ายคลิปอย่างเดียวนะคะ <laughs> มา
นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับมีผู้ทำโทรศัพท์มือถือตกนะครับ
โอเคนะคะ ในคลิปนี้ในค่ำคืนนี้นะคะน้องหอมเองก็ขอฝากพี่ๆทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้า
ไม่ทราบว่าหล่นตรงไหนโทรหาโทรติดอยู่นะครับแต่ไม่มีคนรับสายนะครับโทรติดแต่ไม่มีคนรับสาย
พี่ๆท่านไหนที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องหอมด้วยนะคะและอย่าลืม กดติดตามไว้ด้วยนะคะถ้าพี่ท่านไหนที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาด
ยังไงก็ถ้าเก็บได้นะครับนำมาส่งคืนที่กองบริการด้วยนะครับ โทรศัพท์มือถือนะครับหล่นหายหนึ่งเครื่องนะครับ
คลิปต่อไปของช่องน้องหอมท่าเดื่อนั่นเองนะคะ แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ
โทรติดนะครับไม่มีคนรับสายดังนั้นถ้าใครพบเห็นนะครับถ้าใครพบเห็นว่า
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ